สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้ก็มีแผ่นฟืมแผ่นพิเศษเด้อค่ะ หกสิบลบ ยาวร้อยสิบห้าเซนค่ะ เฉพาะแผ่นค่ะ มาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ นี่คือฟืมแผ่นพิเศษเด้อค่ะ ก็คือยาวกว่าปกติค่ะ ยาวหนึ่งร้อยสิบห้าเซนค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือหกสิบลบ ยาวร้อยสิบห้าเซนเด้อจ้ะ เป็นแผ่นฟืมพิเศษค่ะ สำหรับด่างนี้ก็เป็นของลูกค้าทางจังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจขนาดตามภาพตามคลิปนี้เด้อค่ะ สามารถสั่งได้จ้ะ หกสิบลบ ร้อยสิบห้าเซนจ้ะ สินค้าตามภาพนี้ยังบ่ทันได้มีสินค้าพร้อมส่งเด้อค่ะ ลูกค้าต้องสั่งก่อนเพราะว่าเป็นฟืมขนาดพิเศษค่ะ ยาวกว่าปกติค่ะ ร้อยสิบห้าเซนค่ะ ทอออกมาหน้าผาก็จะกว้างพิเศษเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ สำหรับฟืมเฉพาะแผ่นค่ะ